เดี๋ยวก่อนดิเอาพลังที่เสียในตัวน้องออกมาเยอะ ที่ฝ่ามือเนี่ยค่ะมันเป็นจักรทั้งหมด6 4 3 4 6 3 5 2 7 1อยู่ที่นี่หมดเลย เขาถึงเอามือรักษาโรคกัน เอาพลังเสียออกนะได้
คือนึกภาพใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ ไม่ต้องนึกก็ดึงมันก็ออกค่ะอาจารย์ เนี่ยดึงอย่างเงี้ยค่ะ พลังเสียมันจะออก
คือถ้างั้นก่อนที่จะรักษาใครเนี่ยเราสามารถทำอย่างนี้ดึงออกอย่างนี้ก่อน
ใช่ คือจักราทั้ง7เนี่ยมันมาอยู่ที่มือของเรา เพราะฉะนั้นเรา นี่ 4 6 3 5 2 7 1 1อยู่ที่นี่ข้อมือตรงนี้ นะคะ
อืม
แล้วถ้าท่านไม่ขี้เกียจถ้าไม่ขี้เกียจ เปิดอินทรีย์ให้เขาก่อนคือจัดระบบเซลล์ในร่างกาย
อืม
ก็คือถ้ากำแบบนี้ประจุไฟฟ้าจะอยู่ที่นี่ เวลาเรากำมือเนี่ยประจุไฟฟ้าจะอยู่ตามข้อ นี่เขาเรียกการเปิดอินทรีย์ ไม่ต้องกลัวเจ็บนะเพราะมันจะไม่เจ็บพอเวลาทุบแล้วพอเลิกทุบแล้วมันจะหาย ไม่ต้องกลัวระบมนะคะไม่ระบมมันจะดีด้วย นั่งให้ตัวตรง นิดนึงแต่อย่าเกร็ง หงายฝ่ามือขึ้น การหงายฝ่ามือจะรับพลังจากจักรวาล ปกติพลังจะลงมาแต่ถ้าคุณหงายอันหนึ่งคุณคว่ำอันหนึ่งพลังจะลงแรงกว่าเดิม จะเห็นพระ พุทธรูปบางอันถูกไหมคะและนิ้วเนี่ยถ้าคุณเอาอย่างนี้ มันจะไปที่สมองถ้าคุณแตะๆเงี้ยสมองจะรู้สึกติ๊ดติ๊ดติ๊ดมันจะไปตามกล้ามเนื้อเรียบไหม เส้นประสาทปัญญา นี่คือตัวปัญญาอันนี้คือการรักษา อันนี้คือฤทธิ์ คุณสมาธิละเล่นฤทธิ์นี่มือเอามือไว้อย่างนี้ อันนี้คือการสื่อสาร เห็นภาพเห็นนู่นเห็นนี่ติดต่อ อันนี้ ที่อินเดียเขาจะเป็นนมะพะทะเขาจะรูดหมดเลย ได้ทุกเรื่องนั่งสมาธินะคะคุณอย่างนี้ก็ได้รูดอย่างเงี้ยนมะพะทะนมะพะทะนมะพะทะ ประมาณนี้ ทีนี้เอาจิตไว้ตรงนี้สูดเข้าทางจมูกพ่นออกทางปากไปเรื่อยๆ
อาจารย์เมื่อกี้ที่ตบเนี่ยขาได้ไหมถึงขาทำแบบนี้
ถึงได้ค่ะท่านได้ทั่วร่างกายหมดเลยออกเท้าเลย
ทั่วร่างกาย
สูดเข้าพ่นออกนะคะ สูดเข้าทางจมูกสูดฮืดขึ้นมานี้พ่นออกสูดฮืดพ่นออกเอาจิตไว้นี่
อันนี้คือ เพิ่มพลัง
ดึงพลัง
หรือ ดึงพลัง
เปิ ดพลัง สูดเข้าพ่นออกค่ะไปเรื่อยๆค่ะเอาจิตไว้ข้างบน รู้สึกที่กลางหัวบ้างไหมคะ ว่ามันเหมือนอะไรวิววิววิว เห็นไหม หรือหนักๆที่หัว นะ ค่ะโอเค เอาจิตเลื่อนมาตรงหน้าผาก